สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานพอสมควรนะคะ วันนี้เราก็จะมา ให้อาหารชูก้านะคะ วันนี้ก็จะให้เป็นเมนูข้าวโพดต้มนะคะ นานๆก็จะให้กินทีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตเด็กๆชุดใหม่นะคะว่า มีสีอะไรบ้างแล้วก็มีเพศไหนมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ตอนนี้ที่โผล่ออกมาจะมีอยู่สามกรงนะคะ แล้วก็ที่ยังไม่โผล่ออกมาจากกระเป๋าก็สี่กรงนะคะ สำหรับเด็กๆชุดนี้นะคะจะมี นอร์มอนเมียหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ นอร์มอนผู้สี่ตัวนะคะ แล้วก็เป็นไวท์โมผู้หนึ่งตัว ทั้งหมดนี้จะเป็น เนาะสีนอร์มอนนะคะ จะเป็นลูกหลุดนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เป็นโมเสอิก ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดรับได้ที่จังหวัดอุบลนะคะ เพราะว่า ชูก้าชุดนี้นะคะ จะเลี้ยงไว้ที่จังหวัดอุบล อันนี้เป็น ชุดแรกนะคะที่จะให้ดู สำหรับกรงนี้นะคะ ก็เป็นแม่เป็นหลุดโมนะคะ ก็จ่ายลูกออกมาเป็น นอร์มอนนะคะ ตัวนี้เป็นนอร์มอนเพศผู้ ค่าสินสอดนอร์มอนเพศผู้นะคะ อยู่ที่แปดร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเพศเมียนะคะ ค่าสินสอดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถ้าใครสนใจก็แอด ไอ ดี นะคะ ที่ขึ้นที่ขึ้นไว้นี่นะคะ แล้วก็ทักข้อความมาได้นะคะ สามารถนัดรับได้นะคะ ที่จังหวัดอุบลนะคะ